39มัน
ฮันโน
2.90
เต็มเข็มครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมบอก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซปต์ใหม่นะฮะถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับก็วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาตกปลานะครับเป็นแมตช์การแข่งขันนะฮะสวายที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้แมตช์หัว 20,000 บาทนะครับในราคาค่าบัตร 1,000 บาทก็วันนี้นะฮะสวาย Dream Team นะฮะก็มากันทั้งหมด8คันนะครับในการสู้ศึกในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูชุดสายหน้านะที่ผมจะใช้ในการตกวันนี้นะครับก็วันนี้ใช้เป็นคันเดิมฮะ Fenwick Aero นะครับ9ฟุตนะรอกก็ Shimano Vanford เบอร์ 3,000 นะครับสาย main หลักก็ Tyreen Berkley 15 ปอนด์นะแต่ชุดการตีวันนี้ผมจะปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับเนื่องจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยปลากินค่อนข้างเคี่ยวนะผมก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็น ตะกั่ววิ่งนะครับวิ่งอิสระนะก็การตีเนี่ยอาจจะปั้นเป็นตีจุ๊บบ้างปั้นติดตะกั่วบ้างนะครับก็แล้วแต่นะปล่อยติ่งเหน็บติ่งก็สลับกันในชุดเดียวนะฮะวันนี้นะจะตกแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องการให้ตะกั่วมันวิ่งแบบอิสระนะครับเพราะว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยปลากินค่อนข้างระแวงนะครับก็จะใช้เซตนี้นะฮะอาจจะใช้เซตนี้ทั้งวันนะหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนมาตก ลอยกระสือบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ขนมปังนะครับปั่นขาวขอบนะครับก็จะมีหัวเชื้อนะฮะ2ตัวนะตัวนี้จะใช้ในการฉีดติ่งนะครับแล้วก็อาจจะฉีดใส่ตัวขนมปังบ้างนะก็จะเป็นเขียวเหนือเมฆแล้วก็แดงเหนือเมฆนะฮะสลับกันนะตัวนี้เป็นหอมนวลนะตัวนี้เป็นฟุตตี้นะครับก็และที่สำคัญนะก็ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะฮะสร้างกลิ่นที่แตกต่างให้เหยื่อนะครับวันนี้ก็จะใช้นี้นะครับก็อัตราส่วนนะก็ขนมปัง10กิโลนะฮะก็ต่อหัวเชื้อชิปประมาณครึ่งกิโลนะจะค่อยใส่ทีละน้อยนะครับค่อยๆผสมตีด้านบนเสร็จปุ๊บก็จะผสมไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสินค้าของทางช่องนะฮะหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะฮะสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะก็ฝากไปด้วยครับ ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการปั้นเหยื่อนะฮะด้วยชุดใส่หน้าตะกั่ววิ่งอิสระนะครับจะปั้นได้
264ครับ
ปั้นแบบตีจุ๊บนะครับ
3 แบบนะ แบบที่1นะฮะก็จะเป็นแบบตีจุ๊บนะฮะหรือกระจูนะฮะใช้ขนมปังนะกะโหลกนะบีบ ติดตะขอนะครับ2สับนะครับแล้วก็ใช้ตัวขนมปังนะครับตัวขนมปังนะแล้วก็นำตะขอนะฮะที่มีตัวติ่งนะมาไว้ด้านในนะฮะแล้วก็ปั้นนะครับบีบนะครับติดตัวตะขอนะฮะตัวนี้ตะกั่วจะวิ่งอิสระนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฮะแบบที่2นะฮะก็จะเป็นแบบฝังติ่งนะครับ
ฝังเข็มนะครับ
ก็ นำตัว ติ่งขนมปังกะโหลกนะฮะสับตะขอ1สับแล้วก็บิดนะฮะสับอีกทีแล้วก็บีบตูดนะ ตัวนี้ใช้เขียวเหนือเมฆนะฮะฉีดติ่งนะฮะเพื่อความหอมนะแล้วก็นำตัวขนมปังนะฮะมาปั้นติดตัวตะกั่วนะฮะ1ชั้นนะครับ เนี่ยฮะ
ฝังเข็มนะครับ
1 ชั้นนะแล้วก็ใช้ติ่งนะฮะมาวางนะครับด้านในนะแล้วก็ฝังนะฮะในการนำขนมปังนะฮะมาโปะแล้วก็บีบให้เป็นลักษณะกลมๆสวยๆนะครับแบบการตีแบบนี้เนี่ยตัวติ่งนะฮะมันจะลงถึงพื้นนะครับถึงจะแตกออกนะครับ
สวยครับ
เนื่องจากเราฝังติ่งไว้ด้านในนะครับเป็นการหลบปลาเล็กนะฮะเวลาปลาเล็กรวมฝูงอยู่ด้านบนนะเราจะให้มันกินด้านล่างนะครับ
จะตีแบบเหน็บนะครับ
การปั้นแบบที่3 นะฮะก็จะเป็นการปั้นแบบเหน็บติ่งนะครับก็จะใช้ขนมปังนะ1สับ2สับแล้วก็บีบตูดนะครับ
ตีแบบเหน็บกิ่งนะ
ตัวนี้เราจะตีแบบเหน็บนะก็นำขนมปังปั่นนะครับขาวขอบนะมาโปะไว้ตรงตัวตะกั่วนะครับตัวตะกั่วนะ เสร็จปุ๊บก็นำติ่งครับเข้ามาเหน็บเลย
ตีแบบเหน็บนะ
ในกรณีที่เราอยากให้มันกินเร็วนะครับ
แค่นี้นะ ขนมปัง กิ่งจะอยู่ตรงนี้นะ
ตกถึงพื้นปุ๊บพื้นน้ำปุ๊บเนี่ยตัวติ่งจะเด้งออกนะฮะปลาก็เข้าโฉบเหยื่อ
ได้เลยนะครับ ก็นี่คือนะฮะ3เทคนิคนะฮะในการปั้นเหยื่อนะครับโดยชุดใส่หน้าตะกัววิ่งอิสระนะครับ
อีกาเนี่ยฝีมือ พวกเขตตัดอย่างเดียว นี่กินดูมันกินดูมัน
โอ้ ต่อ300เลยครับอ่ะ
278
แน่กันเนี่ย
2.88 ของด้านในครับบ่อตกปลาชมวิวดอยครับ
ครับมีที่ยืนแล้วครับหนึ่งช่อง สกอร์ไม่เปล่าแล้วนะฮะ
254ครับ
มันว่าหมอ29 25อะไรวะ ฮะ39คน
ใครตัวเล็ก เอาพวก ปลามันปลาเต็มเข็มมันดิ้นแห้งหน่อย ไม่ว่าไปเลยไง เอ้า มาถึงไง เนี่ย29เนี่ย
31เลย
เออ
หมดเวลาพักเช้าครับหมดเวลาพักเช้ามีที่ยืนอยู่นะครับมีที่ยืนอยู่ <laughs> มีที่ถึงช่วงบ่ายนะครับเปลี่ยนมาเป็น
เขาเข้าบ้าน
ตีทุ่นดูนะครับ
ซื้อเขาซื้อแล้วอ่ะ
เป็นชุดทุ่นครับ
ก็มันเอาตังค์ไป6 ล้าน
เป็นกระสือนะครับเดี๋ยวขยับ stop line เอานะ stop line หนึ่งตัวนะความลึกนะ ไล่เอา ไล่หาความลึกเอา
แล้วมันก็ไปเอาผัวใหม่ครับ ใครไม่ก็
นี่ครับเป็นชุด กระสือนะไม่ล็อกตัวทุ่นนะครับเดี๋ยวขยับ stop line เอาหาความลึกของตัวปลาเอานะครับ
ได้
ก็จะมี ตะกร้อเปล่าวิ่งนะ ชิ่งก็20 เซนนะครับตะขอเบอร์7นะ
ใจตังค์กันไหนมันถามว่า
เนี่ยเซตนี้ครับช่วงบ่าย
228 ครับ มากับดวง 335 ครับ
แห้งๆหน่อย เช็ดให้หน่อย เช็ดให้หน่อย ไปว่าเอาแน่โอ้หนอ คนนี้ เบาๆเบาๆนะครับ เบาๆเบาๆเบาๆ เบาๆเชื่อผมก็ ฮันโน
2.90
เต็มเข็มครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมบอกแล้ว
บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ
ผมบอกแล้วจ้า
การแข่งขันก่อนนะครับ
นี่เบอร์6
หมายเลข6ถูกต้องนะครับตัวปลานะครับ
โอเค ครับมาแล้วครับ290นี่ครับ290ฮะขึ้นน้ำที่1ครับสุดยอดครับ เทคนิคการ ปั้นทุ่นนะครับเทคนิคการปั้นทุ่นนะ
5 4 5 4 5 ประมาณ 580 นะ
เป็นไดเราก็โอ้
หมดเวลากูอุ้มนั่นกันนะให้ตัวนั่นท่านป่าใหญ่เด้อป่าร้อยหัวป่าใหญ่นะ
ครับ
ถ้าร้อยหางนี่ก็
ปลากิ๊กสาย500มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายเลข56ตกไปนะครับ
ครับ
หลังท้ายตอนนำตอนนี้หมายเลข62นะครับ
สงสัยโอ้อ่องผมไปละ
252 300นะครับสาย 500 สาย200หลังท้ายหมายเลข38
สองติ่งครับ
300
หมอไปละ
ติ่งครับ
โดน
ติ่งตีทุ่นครับ
261
ยังไม่ขึ้นอีก
560ครับลังท้าย580นะครับ 2.90 เช็คการเช็คคันก่อนนะครับ
พี่ตีเบ็ดนะ พี่ตีเบ็ดเด้อตีเบ็ดเด้อ
2.8ครับ เช็คการเช็คคันก่อนนะครับ
โอ้ใหญ่ด้วยครับนี่ว่าแล้วนี่ครับใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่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 
สวยอ่ะ ได้อ่ะได้อ่ะ ได้อ่ะ ลงถึงกันมั้ย กันจะหัก ย่อยย่อยย่อย
เช็คการเช็คคันก่อนนะครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
2.9ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยอย่าดิ
2.9
เหี้ยวันหน้าเจ็ด
2.89
หมดเวลาแล้วครับ
233
290นะ1ตัวอยู่ที่11ครับแต่รางวัลมีอยู่10ที่นะฮะแต่ในทีมงานนะได้ที่2นะครับแล้วก็ที่2ไซส์หลักแล้วก็
2 แจ็คเซอร์
ที่ 5ไซส์รองนะครับก็ถือว่ารอดตัวครับวันนี้ สุดยอดครับ
น้ำรัดคิวกันนะครับ
ผมสรุปผลงานวันนี้นะฮะก็มีอยู่2ช่องนะครับพี่นายเป็นยังไงครับวันนี้ผลงาน
ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนนะครับวันนี้แมตช์เล็กแต่ปลาไซส์มันขึ้นเยอะมาก
เยอะมากนะขนาด
ทำให้เรา
ผมได้ที่11 ตกไป
ขนาดเราแบบ ได้ปลาใกล้เคียงเยอะมากแล้วเต็มเต็มเข็มก็ได้ตัวแต่หลุดไปนะครับผม
เยอะมากฮะ ใช่ใช่ครับ ก็ถือว่าวันนี้นะฮะผลงานของสวายทีมนะฮะ2รางวัลนะครับก็ที่2ปลาไซส์หลักนะฮะแล้วก็ปลาที่4ปลาไซส์รองนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะฮะผลงานวันนี้ถือว่าผ่านนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ